แต่พอผมทำเพจนี้ได้เป็นสักพักนึงครับก็คือเกิดปัญหาอะไรก็คือบริการที่ไม่ทั่วถึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าปีนี้นะครับผมทำงานคนเดียวนะครับ ตลอดทั้งปีเลยนะครับเพราะไม่มีผู้ช่วยหรือไม่มีคนช่วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะบริการไม่ทั่วถึงครับ แล้วก็นับวันเนี่ยคือคนติดตามผลงานเยอะขึ้นนะครับแล้วก็งานก็มีมากขึ้น ทำให้บริการไม่ทั่วถึงครับตรงนี้ปีหน้าครับก็จะมีแผนขยายทีมงานออกไปนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าเร่งด่วนก็อยากบริการให้ทั่วถึงนะฮะก็โดยมีผมนะครับเป็นผู้กำหนดนะครับแล้วก็เป็นผู้คัดเลือกนะครับทีมงานที่จะเข้ามาร่วมทีมด้วยกันนะครับเพราะว่าผมก็อยากได้คนที่ไว้ใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมก็ยังคัดเลือกนะครับกลุ่ม ช่างที่เป็นลักษณะ ทัศนคติเดียวกันนะครับมาตอบโจทย์ลูกค้านะครับมีความซื่อสัตย์ต่องานที่ทำนะครับมีความรับผิดชอบในงานที่ทำนะครับไม่อยากให้ทิ้งงานนะครับทำก็ทำให้มันจบนะครับแต่เชื่อเถอะว่า ปีหน้านะครับในแผนปีหน้าเนี่ยปี 2568 เนี่ย ผมจะสร้างทีมงานนะครับที่มีคุณภาพเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าได้รวดเร็วและมีคุณภาพตามที่ผมรีวิวครับเพราะฉะนั้นรอติดตามกันต่อครับ